สวัสดีครับเช้านี้ได้เดินทางมา เยี่ยมชมนะครับโรงงานซิลิเมตนะครับซึ่งเป็น ผู้ผลิตเต้านม เสริมหน้าอกนะครับหรือว่าซิลิโคนเสริมหน้าอกนั่นเองนะครับ ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับก็เดินทางออกจาก ตัวเมือง Rio de Janeiro ที่เรามาพักในประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ก็ได้ชมโรงงานได้ดูขั้นตอนต่างๆในการผลิตซิลิโคนเต้านมเทียมนะครับให้ได้เห็นถึงมาตรฐานของการผลิตนะครับในทุกๆขั้นตอนนะครับ บางขั้นตอนก็ ทางบริษัทก็อนุญาตให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับ ในบางขั้นตอนที่เซนซิทีฟหน่อยเขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ ก็หลังจาก ได้เยี่ยมชมเสร็จแล้วนะครับก็เดินทางกลับ ที่เมือง Rio De Janeiro เพื่อไปทานอาหารเที่ยงนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับก็ได้ ขึ้นกระเช้านะครับเรียกว่าชูการ์โลบชูการ์โลบเนี่ยเป็นยอดเขาที่ สูงที่สุดใน Rio De Janeiro นะครับ ก็สูงประมาณ 1,500 ฟุตจากระดับน้ำทะเลนะครับแล้วก็ ขึ้นไปเนี่ยเพื่อชมวิวเมืองคือได้ใครได้มาเมือง Rio De Janeiro นี่นะครับ ก็ไม่น่าพลาดนะครับในการที่มาขึ้นกระเช้านะครับชมเมืองวันนี้นะครับ กระเช้าจะมี2ระดับนะครับในระดับแรกก็เป็นเขาลูกหนึ่งนะครับ ยังเป็นเขาที่อาจจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับมีร้านค้านะครับมีจุดชมวิวรอบด้านนะครับ วันนี้อาจจะมีบรรยากาศที่ขมุกขมัวนิดหน่อยเนื่องจากว่ามีฝนตกนะครับ ถัดจากนั้นน่าจะขึ้นไปอีกกระเช้าหนึ่งที่เป็นจุดยอดเขาของชูการ์โลบนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมองอะไรไม่ค่อยเห็นมากนะครับขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าอยู่กลางใจทะเลหมอกเลยทีเดียวนะครับก็ไป อาศัยชมวิวหมอกบางๆจางๆที่บังอยู่นะครับแล้วก็ได้ ชมบรรยากาศดีๆบนยอดเขาชูการ์โลบนะครับแล้วเราก็เดินทางลงมาเพื่อกลับเข้าที่พักนะครับ